เนาะ
โอ้มีชันเลย
สาดสีเขียวหลายๆ
สบายดี
สบายดีเนาะ ไป พี่น้องเอ้ย จะขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงพุ่นแหละ
โอเค โอ้งามเว้ย
จับละ พัน
หืม
พอดีป่ะ
พอดีเลย
ฮะ ห้องมีแต่ห้องเจ้าแล้วบัดไหน
คนเอาอีก
คนกันได้ปูน่ะเป็นของอันพอ ไซพรเพิ่นเด้อเนาะพร้อมครอบครัวฝากขอบคุญขอบคุณทางอันพอเพิ่นแน่อีกละเนาะ
โดย โดยขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพ่อชัยพรที่มาชดช่วยลูกหลานขอให้พ่อ จงมีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้
พะตะ นักเลยพี่น้องเลยเนาะ เอามามื้อเช้านี่เกือบบ่ฮอด เอามาบ่ทัน พี่น้องเอ้ยเฮาก็ต้อง เอามา ปูน้ำดัง พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้มีชันเลย
สาดสีเขียวหลายๆ
สบายดี
สบายดีเนาะ ไป พี่น้องเอ้ย จะขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงพุ่นแหละ นักแม็ก ฮึบฮึบ
มาบ่ทันบ่
มาบ่ทันบ่ดีเอ้ย
แม่แม่นอยู่บ่ <laughs> มาบ่ทัน
บ่ทันเลยดี
เออ เออมาบ่ทันมันแขกเพิ่นหลายบ่
แม่นแม่น
อืม
แบบว่าสิให้เพิ่นลุกหนีบัดคือว่าโพด
บ่บ่เออแม่นแล้วบ่บ่ถูกแล้วบัดนี้โอ้ยโอ้หนักอีหลีนี่
นักไหน
เฮือนจนสะเนือน
ลองบ่
โย
เอามีแต่ว่า บ่ยาวว่า สิปูให้อันห้องนี้ก่อน ส่วนห้องนี้เนี่ยมันมี
พอบ่สองห้องพุ่นบ่นี่
พอที่
พอบ่เทือนเลยบ่
ข้างนอกบ่บ่จำเป็นก็ได้ที่ปูนี่ก็ได้ที่ข้างนอก
จำอยู่คันว่ามันพอ
มันบ่พอ
ปูปูปูทางใดบ่
<laughs> ปูปูทางใดบ่ <laughs> ติดอ่างแล้วบัด
เพิ่นเพิ่นใส่อันนี้เด้
ฮะ
ใส่อันนี้
ใช่ยังนะ
ใส่เขา เขาให้แน่เขา ชานแน่
<laughs> ยังบ่ทันเอาออกบ่
เพิ่นบ่ให้ย้ายบ่
บ่
บ่เกี่ยวติ
บ่เกี่ยว
ฮะ
บ่เฮาปูแล้วก็จะเอาตั้งไว้คือเก่าก็ได้คันสิปูก็ได้
เออ
โดย
นี่ละว่า นี่เอานี่ออกก่อนเลย
ปัดรถล่ะปัดรถ
ครับแล้ว
ขนน้ำเอา
โอ้ยโอ้ยเป็นไงจะได้
ครับ พออยู่แล้วบ่ดี สองสองห้อง
เท่าไรนี่
แสนปลาย
ฮะ
หกแสน
หกแสนปลายพวก
แม่น
โอ้ my god
ธรรมดาได้บ่ดีเอ้ย
แพงเติบเนาะ พันกว่าบาท
เอาสีเขียว
พันบาท
เอาสีเขียวบ่ดี
อืมงามกันสีนี่
ข้อยอยากรู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังปกๆนี่บ่
เป็นชับซีนชับกระดูก
เออ
อืม หัวหัวงัวบ่ บอกไปนี่แหละ
ไปเอามีดไหมไหมมีดไหมระบาดไปเดี๋ยวมาปูให้นี่
เป็นอย่างเฮ็ดเองเพิ่น
อยากเฮ็ดเองบ่
อืม
เอาวางเบิ่งค่ะ ครับ ครับ จานลาสอบมาอยู่บ่เนาะ
โทรหาบ่ล่ะมาเราก็เห็นแล้วเราจักทางอยู่
เออจักอยู่
<laughs>
เราง่ายกับเราบ่
เออ เราก็คันว่าเออ เราบ่จักทางรถมาบ่ได้นั่นนี่จังหวะ
อืมเหนียวเนาะ
อ้าวบ่แม่นค่อยจิกออกแล้วบ่
อ๋อบ่แม่นบ่แม่น
พี่ยังมาพี่มันเหลือบ
เจ้าคือสิเก่งเฮ็ดฉีกออกไป
น่าไปพวก มันเหลือบเออ
ครับ
งามครับ โอ้ สารมันเนาะ งามเด้นี่แบบนี้ไง
น้องพัน ปามีดมาไป
เออโอ้ยอ้า
เจ็บเฮ้ย
ต้องปูเป็นสองพื้นเนาะ
แม่น พอดีได้ สองพื้นได้
อืม งามอยู่ สีมันตัดกันดี
สีเขียว
มีทุกสีปะ คือ
มันมีสีออกคือสีไหม้นี่แหละ
อืม
แล้วเขาก็เรียกสีเขียว ฮะ
ปูให้ห้องพ่อแล้วกัน แต่บัดลมเข้ามันก็เย็นอยู่เลยเนาะ
หึ
ลมเข้ามานี่ไง
โย่
บ่อีกว่าติ
อืม ถามมีดก่อนถ้าสองคนก่อน ทำบ่ได้นี่
กล้าเอาก็ได้กล้าเอาพูดพูดพูด
หึ
คนหน้ามองบ่
กล้าวะ
อืม
ใช้มีดเนาะ
เลิกไว้ผลิตอยู่
กำลังลงไปผลิตมีดอยู่บ่พัน พันเอ้ย พัน เหนียวแตกบ่
<laughs> ไอ้เหี่ยวเนี่ยเหรอ
เออ ยันเหนียวแล้วแตกได้พี่น้องกันเนาะ
<laughs>
น้องพัน
เด้มาเลยเด้
เออ
เหี่ยวเตะ
อ่ะเด้
เฮ้ยนี่นี่ตัดเลย
ปัดปัดปัด
ตัดตัด
พอดีแล้วบ่
จังหวะอะไรแล้วก้าว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าพลาดนะอย่าพลาด
ตัดตัวได้
อย่าพลาดอย่าพลาดครับ
เอาเอาเอาตัวนี้เอาก่อน
พอดีพอดีเอาไปรู้ละ
จะไปดึงดึงส่วนมันก็ ยาวโพดได้
ฮะ ยาวโพดบ่ เอาคนนั้นไปไปเต็งไว้ด้วยล่ะ
แพ็กน้ำดึงดึงไว้
เอาคนนั้นไปเต็งไว้
อืม
เออ ได้แล้ว
จะคนคนน้ำแพ็กน้ำไปแบบนี้ คนแพ็กน้ำไปทับไปผูเออ คนไปไปฮะ อืมไปทับไว้ให้มันแน่นๆมัน
ทับไปทับไปครับเออ ทับสองข้างเลย น้องเป็นคนผู้เดียวพี่น้องเลยเนาะ ใช่แน่อย่าสิไม่ได้ใส่อีกเลยนี่ ใช่ก็ใช่ของเจ้าของเนาะ
อืม
เป็นยังดิ
เอาเราก็ยังไม่ได้บอกอย่าง <laughs> เนาะ เดือดร้อนแท้นี่แหละสิวะ
ออกห้อนเลยเด้ออกห้อนโตแล้วเด้
อืม
เอาพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดีเนาะพอยาวกะ ยังบ่ได้สบายดีอยู่อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ทุกคนพี่น้องเอ้ยพอดีเมื่อเช้านี้บ่ยาว เอามาบ่ทันพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลย
มาช่วยกันสิเจ้ากันเนาะนอนอยู่พี่แก
เจ็ดโมง บ่บ่สิแม่นสวย ตั้งเพิ่นเฮ็ดแต่เช้ามันเวียกงานเด้ ไผก็อยาก
จักโมงล่ะ
ไผก็อยากไปเกี่ยว
ปกติก็เพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้เด้
เพราะว่าเพิ่นไปเกี่ยวข้าวปกติก็เฮ็ดแต่เช้ากันบ่ล่ะ
โดย
อืม เห็นข่อยอีกซะเนาะ
อยู่จื้อว่าเจ้า ปกติเราเป็นเช่นแบบนี้เด้อ จื้อว่า
เออ
น้องคนว่า เป็นความลับเหรอวะ
เอาน้ำกินกะเดือพี่น้องเอ้ยเนาะกะคือซีเมนต์เฮานี่แหละสิได้กินบัดเข้ามา เยี่ยมมายามน้องเพิ่นกะ
โอ้ยเราลองห้องไปกันแล้วนะ
ว่าแล้ว
ห้องพ่อเราอยู่
มาอีละ
อ่ะดึงดึงมันนี่แหละ
เอาออกก่อนนะ นะจับนี่ไปจับมันต่อไปฮึบมา
นักก็ดีป่ะ ดึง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 เออ ดึงให้มันเข่งๆโอเค ดึงไป ดึงไปอีก เหยียบลง ดึงไปอีกนี่บริสุทธิ์นี่นะน้องพันนี่
อย่ามันอย่ามัน
อ้าวใครก็ได้เออ ดึงไป
ฮะ มาเถอะไปโอเคมา ได้เลยนี่เบิ่ง มีดมา ตัด ตัดใช่ปะ ปาลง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 
ขับรถเออ ใช่เนาะ ข้อยก็ให้คิดได้นี่แหละ เออโอเค อ๋อเยี่ยม โอ้ยเนาะบางๆนึง
วางไหน
บางแต่ว่ามันได้ลายเห็นแล้ว มันพอดทั้งนอกพ่อบ่ยาวเว้ย
หึ
ทั้งนอกกับพ่ออันนี้นะ
พอป่ะ
โอ้ยบางทีลายนี่
บ่พอหรอกบ่พอ
อ๋อ บ่พอก็ได้ส่วนหนึ่งก็เอา
พอก็ดี พอก็พอก็ดีนี่ อ่า ออกน้อง ละ เอาเครื่องออก
ว่าผู้พื้อกลับไปอีกนะ
ฮะ
พื้อกลับไปรถ หมุนเนาะเออ
สิแล้วบ่
เออแล้วก็ไปตัดแล้วจังยกมาโอ้โห เออ แต่ว่าน้ำมัน
น้ำอ่ะ กับคนนอกเนาะกะ
โอ้ย
เอ้
ไปเลย
มอน สมองหน่อยแม่ เนาะพัน
สอง แม่สองอันพอดีนี่โอ้เหยียบชาตีนคักได้นี่พี่น้องขออนุญาตเนาะ คักอยู่คักอยู่ เออเยี่ยม อากอย อากอยโอเค อืมไว้นอกก็ได้ คนไปคนมาอยู่
ปูให้ซื้อมาให้เลยปูให้เลยพี่น้องเลยเนาะ
อืม
เบิดเท่านี้ เบิดเท่านี้แล้วน้ำจิตน้ำใจคอยนะ สุดแล้วพันเลย ปูให้อีกวะ
ไปแห่รถพูดชินนี่ คือผักเมียไปเลยมั้ง
โอ้
ก็มานี่มีสัญญาณเสียขึ้นเสีย
ว่า
อืม โอเค
เฮ้ยกัดตัดแล้วไปแล้วเป็นยังนี่
ฮะ
ตัดไปแล้วเป็นยัง
อากาศจะเป็นยังของมันช้ำกัน
เออ
อยากตัดอีกอะ
แล้วให้น้องเพิ่มไปปูแล้วเนาะ
อืม ก็ก็กินข้าวก่อนเป็นยัง
ฮะ
บ่หิวข้าวบ่
หิวอยู่ มาไปปูให้น้องเพิ่นห้องนี้ก่อน
เออยันว่าตัดมันหลายโพดนะลบไปลบมา
ใช้ใช้เอาออกนอกบ่ล่ะพัน
ออกนอกแล้วเหรอขี้ข้านคนแล้ววะ เออคักอยู่คักอยู่ เอาท่าแล้ว
อยู่ห้องน้องเพิ่นน่ะ มันมีเออ
ต้องไปเคลียร์ไหม
มันมีเตียงพี่น้องเลย ต้อง ต้องเคลียร์ไหม อันนี้ก็บอกฮักไปนะ มันฮ้อน มันลมลมมาเลย
แต่ว่านี่ล้มหมูเข่าทะลุได้เลยปอนแป้นป้านไง
บ่น้ำหมากเมแล้วนี่มันมีสีต้มแล้วแหละ
อืม
พอแห้งแล้วเดี๋ยวสีหอสีหูหาหมองถมลายนะ พันเลย มาพี่ละ คนได้ไป คนได้ไปห้องพูดอีกบ่นะ ซ้ำบ่ว่าอีกแล้ว
ไม่ห้องคอยพูดแล้วเหรอ
มา
โอเค โอ้งามเว้ย
ครับละ ครับ เฮ้ อืม พอดีเป๊ะเลย
โอ้ โอ้ งามเนาะพันเนาะ
โดย
อืมเอาอัดกันละบัดนี้
พอดีได้ป่ะ พัน พอดีป่ะ
พอดีเลย
อ้าว ห้องมีแต่ห้องเจ้าแล้วบัดเลย
คนเอาอีก
คนกันได้ทั้งคนตู้ลงตู้เย็นอีกเลย
เวลาจะเฮ็ดก็ได้
ยังเฮ็ดก็ได้
กินข้าวกัน
อ๋อ
จังว่านี่แหละ
งาม
งามเนาะเอาลึเนาะ ลึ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 
โอ้เขาท่าได้เลย
แม่นงามอยู่ยาวไป คักอยู่โอ้
อันนี้ก็ช่างใช้ชิอวยพรปะเอาไว้ให้เขา
อวยพร
เอื้อย
อ๋อ
อืม
คัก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 
สีเขียวอำลามเลย
อืมได้น่ะ
กินข้าวป่ะ
โอ้ก็อยากอยู่นี่แหละ ปัญหามาชูกินได้นี่
มามามาใช่
ใจ มัน นี่นะมันต้องตัวนี้หูกามันตายติ
แม่
ตายแล้วบ่ไหว อาศัยน้ำตัวนั้นได้ไหว
เออ
มามากินข้าวได้พี่น้องเด้อ
ข้าวกินข้าวกินน้ำ
น้อง พ่อมันย่อนี่มาชูกิน
ใช้น้องพรจ้ะ มึงนอนหรอบ่
เช็ดจับ
มากินกินข้าวบ่ละ
คือรวยอยู่น่ะ
ไหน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 ก้ม ก้มชอบคนได้ชอบคนได้นะออนชอบ
จะเลยจะเลยจะ
ชอบคนได้
น้องมากระยาแล้วนะ
อืม มาน้องหลายกินข้าวมา อ๋อ ยังกะสิล่มมัน
ต่อไปแล้ว
เออ บ่กินบ่ เอ้า
เชื่อมบอกจานเชื่อ
ใครเป็นบกูดเนาะ
ยัง
ไปนั่งอีร้านแล้วบ่กินก็นั่งก็ได้หรอวะ
ยังบอก
ผม
ผม
ไปได้ไปทำเป็นคือกระเป๋ามาจ้า
ผมไปรับมาเลยรายงานตัวมาด่วน
ได้ก็ได้นะโอ้ยมานั่งรถนะ
ไปด้วยเจอก่อนเลยนะ
ตื่นจากโมงมื้อเช้านี่คืออยากนอน
สามโมง
อ๋อโธ่
ไอ้บ่ทันนอนนะสามโมงนะ
ใครนอนสิบเอ็ดโมง
โอ้แต่จะส่งมาข่อยมื้อเช้านี่ อันมื้อมื้อมื้อกลางคืนข่อยรับแล้วบ่ดี จำได้ว่าข่อยนอนสิบเอ็ดโมงน่ะเมื่อคืนนี่
นอนไวเนาะ
เอาเว้ยจะมี
มาแม่น้องพัน
เปรียบบ้ากินแล้ว
เอาบ่บ่กินกันมานั่งน้ำบ่ได้บ่
เอากระตุกเด้
โอ้จืดมินไปแล้วตัวเตียว
แอมอยู่บ่
แอมอยู่
ใส่ไก่สองตัวแล้วน้อง ถามกินได้ป่ะ ฮะ คือว่าเห็นไก่อยู่สองตัวไปใช้
ไก่ช่องตัวให้มีแต่เอากินมาแล้ว
โอ้ นึกว่าชีใส่ถุงด้วยกัน
อ๋อ
ยุบ ถ่วงกินไปแล้วยังไม่ได้กินอยู่พอหยอกเลยน้องเลย
เอาดีเอาเอาดีเบิ่ง
โอ้ ให้ก็เอาดีนะ
อึดอยากอยู่ช่วงนี้ดิ
<laughs> ช่วงนี้ยังหลับๆลงอยู่พี่น้องเลย
ไก่ตัวนึงเอามาแล้ว
มาเลยเอามาให้ดีแล้วฮะ
เอามาแล้วนะกินเลย
อยู่บ่
ขาเบิดเลยนะ
จะแขนขาหมดเลย
ถามหาอีโยเนาะบ้านเมืองเพิ่น
อืม
ถามได้ถามเอา
โดย อืมทุกคนว่านี่น้อง
ไก่ไก่มันมีขาเดียว
ไก่ยังสองไก่ยัง
โอ้ไปไปเครื่องนึงแหละเจ้านี่ครับพังนี่
ไปดูเรากินเรากินดูด้วย
ใช้
เดี๋ยวโอ่งมัน
ปีกมันได้ไป
อ๋อ
มันบ่ได้เห็นดีแฮงดี
โมหงก็ยังอยู่ด้วยสายติดตาม
งานแล้ว เอาไว้ให้เอากินมาเลย
บ่กินนี่ก็ได้แล้ว
ฮู้ว่าผู้ใหญ่เอาตับให้เพิ่นเพลงนี่นี่
ก็เตรียมเตรียม
แต่ไตมันนี่อย่ากินสิมึน
บ่
เอากินยัง
นั่นบ่
อืม
ก็ยังแอะ
มันต้องจำแจ่วส้มเนาะบ่
แม่น
ตับไก่
โอ้ขอได้ก้นมันบ่
มาเลยกินข้าวพี่น้ำ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
เมื่อยบ่น้องพลอย
บ่ว่าจะน้องมันข่อยก็เมื่อยกัน
เมื่อยยัง
งอมเลย
อืม
แม่นบ่
เดี๋ยว
มันเป็นเมื่อยคน
เมื่อยวะ
อืม
ได้
อืม ไปนอนแล้วใช่ปะ
<laughs>
นอนไม่ไม่นอนเนาะ นี่เราเป็นเป็นลมเป็นแรงเป็นลมเลยพี่น้องเป็นลมเป็นแรง
เป็นทีนึงไงเนาะ
อืม
ช่วงมาหาแรกๆเนาะยังจื้ออยู่ได้เจ็บท้องอะนะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่เอาแล้วบ่
บ่เลย
ตกแล้ว
แน่เฮ็ดเหมือนไว้ระเบาเด้อไม่บ่ดีเด้อ
อืม อ่า
อืม
มันตกต้นไหน
เจ้าให้อ้ายมันบ่
อืม
เอ้าหมอนี่ลงๆลืมๆเลย
ลืมไหม
ตื่นแต่เช้าเลย
บ่เช้าแล้วเนาะชีวิตโมงกว่า
ยังเป็นอยู่บ่อันนี้คือที่เช้าแล้วบ่
เอ้ยอย่าดอก
มันเมื่อย เมื่อยคือที่กี้นะ บ่ได้เมื่อยบ่
หยอกหยอกหยอก โอ้ยโอ้ยคือกี้หา
เช้าแล้วบ่ อืม
ชวนไปหาหมอก็บ่ไปนะ
มันแบบสิตายมากกับไปก็
บ่ให้บ่ไล่บ่
อืม
ได้พาไปฉีดยา
เฮ้ยเอา
มีพัดลมก็บ่ได้เปิดเนาะ
อืม
หาสายไฟมาต่อเพื่อน้องพ่อเอาได้
เพื่อมันชื่อเขาดิ
เอ้า นิ่งไปฮะ สิเป็นหยัง
คันกูบันไฟหนูก็มักใช้พัดลมแต่พรบันไฟได้มัก
อย่ามักใส่ก็แล้วเอาที่ลูก
อืมฮ้อนโพด
เริ่มประเออ
ค่าไฟมันก็เดือนบ่กี่กี่พันดอกเปิดพัดลมอยู่น่ะ กับตู้เย็น
ข้าวไผ่ข้าวไผ่บ่ปานใดดอกแต่
อืม
เรื่องข้าวไผ่บ่ปานใดดอกอันบ่บ่มีเงินซื้อสายไฟนี่นะ
บ่มันก็บ่ได้แพงปานใดนะ สายไฟก็ได้ บ่ต้องเอาสายใหญ่ปานใดก็ได้
พอได้ใช้ติ
เอาแม่นพอได้นิ่งมานี่เสียบตู้เย็นเสียบพัดลมซื่อนี่ เงินนายผูกแขนกินนี่ก็พออยู่ดอกฮะ พอให้มาจังเนาะเห็นเนาะ
จังว่าแหล้ว
มันเป็นร้อยปลายเม็ดเนาะ ไอ้หยอ
ตายจักแต่เผ็ดบัด
ไหวอยู่บ่นะ
ไหวแล้วก็ <laughs> ก็ตื่นแต่นอน
เอาแล้ว
ฮ้อนเนาะวันนี้เนาะ อืม
คุณมาก เฮ้ยทำไมเอาไปส่งใคร
หึจะออกได้ป่ะ
โอ้ยแล้วรถก็ตากแดดอยู่แล้วมันยังอยู่นะ เออแม่นแน่นอนรถน้องพรเด้
เออ
มันจะเจ้าสิมาส่งบ่ นี่แหละน้อยฮะ
แล้วก็ วางแผนก่อน
ได้ให้น้องพรออกไปเอาบ่
เอาไปใช้น่ะ ย่างออกติ
เราจะถ่ายอย่างค่อยทำแบบ เออฮะ
เห็นบ่
นี่มันจำเป็นนะ
ขมังเลยดิ จานลาวบ่มาบ่เนาะ
มันชอบถามหาจะได้ให้คนเมื่อจะได้บ่
บ่แล้วออกไปนำกันนี่แล้ว เฮ้ยแล้วก็
จะมาไพ่จะมา
ก็มานุ่มหนวด
อาสาม
เอาสามมา ลารถน้องพรไปเพื่อน
วางแผนบางทีได้เลยจ้ะ
แดดนี่ช่วยใช้ฝนที่ตก
อืมมีทุกอันนี้นะ
ตกล้นตอนนี้ บอกลานไปอยู่บ้านเทิม
นะ ไม่จะคอยออกไปส่งเจ้าก็
เจอกับคำมาอีกบ่
เอ้าไม่ได้สายรถน้องก็เลย เนาะ
มันเราไม่ง่อยเด้อ เชื่อ
บ่มีอย่างนั้นนะบ่มีสัญญาณตอบรับเลยตอนนี้ สัญญาณนอน
ไป กลับพี่น้องเลย
ไปบ่
ไปแล้วกินข้าวกินน้ำก่อนคือนึงเลยเสียออกไปชงบอดี้
อันนั้นไปจ้าไปใช่หรือว่าเออกะ
ชงบอดี้ ปุ๊บแล้ว ไหนดีมาเลยเนาะ บ่ต้องอัดสามออกไปถ่ายลงหนวดด้วยเก่า พอได้กินอาศัยว่ารถเจ้าที่ขับมาไหนเลย แต่พอดีรถขับมาบ่ได้พี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวขอออกไปส่งเจ้ากันก็ได้ ให้ลุงหนวดออกไปส่งฉันแล้ว
อืม
มีวิธีวิธีเดียวนะ
มีรถมีเฮือนบ่
ไปสาวโทรศัพท์ไม่ระบาดเนี่ยละ คือ
บ่เข้าใจบ่
ขอบใจหลายๆเด้อเนาะ
บ่ก่อนผ่าเจ้านี่
อืม เอา
อืม
ทางผ่าพี่พี่หันมาแล้วล่ะ ทางผ้าปูน่ะเป็นของอันพอ ไซพรเพิ่นเด้อเนาะพร้อมครอบครัวฝากขอบคุญขอบคุณทางอันพ่อเพิ่นแน่อีกละเนาะ
โดย โดยขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพ่อชัยพรที่มาชดช่วยลูกหลานขอให้พ่อ จงมีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้พ่อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนาได้อพ่อเด้อ สิ่งที่สำคัญก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนแล้วก็ได้อยู่กับลูกหลานไปโดนๆเด้อ
โดย เนาะ
เห็นเห็นอ้ายน้ำบ่ โอ้โดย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  ใจแล้ว
ทางว่ายาวก็ต้องของมุกขอบใจขอบคุญขอบคุณทางพ่อหลายๆเด้อขอให้พ่ออยู่ดีมีแรงพร้อมครอบครัวทั้งพ่อเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพ่อเด้อเนาะ
เนาะบ่เห็นใช่ดอก เฮ้ยกินข้าวอยู่เนาะ เพิ่นบ่งามเด้
สุขกายสุขใจสบายใจเด้อพ่อเด้อเนาะอยู่ดีมีแรงสำหรับคลิปนี้ก็ฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
ออกมากัน อืม
สบายดีบ๊ายบายกดออกเลยน้องพร